จริงแล้วว่าอย่างที่บอกนะว่าผิวหน้าของคนเราอ่ะมันก็จะไปตามวัยตามอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลตัวเองตั้งแต่ยังอ่อนเยาว์อ่ะเราก็จะสามารถเก็บความเด็กความสดใสของเราไว้ได้นานที่สุด นะคะต้องพยายามเก็บให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แต่ว่าโอเคตามวัยตามอายุมันไปอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนการดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะแล้วก็ตัวหนึ่งที่เราแบบอยากแนะนำจริงๆก็อย่างที่บอกไปตัวนี้เลยนะคะตัว Galvanic System เนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายใช้ง่ายและเห็นผล ใครไม่ลองไม่รู้อยากแนะนำให้ลองแล้วก็ลองจะติดใจแล้วก็ขาดไม่ได้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของชีวิตจริงๆนะกลายเป็นแบบอวัยวะส่วนที่33ของร่างกาย <laughs> มันต้องใช้จริงๆนะเพราะว่าแบบผู้หญิงเรามันต้องสวยอ่ะไม่สวยมันก็ไม่มีความมั่นใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองคุณผู้หญิงทั้งหลายแม้กระทั่งผู้ชายค่ะเราก็ควรลองเราต้องแบบให้ผิวหน้าเราดูดีเข้าไว้อ่ะมันจะทำให้เราดูเด็ก จริงเวลาที่เราแบบผิวหน้าไม่ดีมันดูแก่จริงๆนะพวกรอยหมองคล้ำริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวเนี้ยรับรองติดใจแน่นอน